สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Box Metaphor ปี 2023 ในประเทศออสเตรเลียในปีพ.ศ. 2053 หลังจากสงครามสิ้นสุดลง อัตราเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นถึง 800% และนั่นก็ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อระบบเรือนจำ และเพื่อหาทางรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น รัฐบาลจึงเริ่มโครงการฟื้นฟูสภาพจิตใจแบบแยกเดี่ยว ซึ่งในปัจจุบันถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณ เนื่องจากโครงการนี้จะทำให้นักโทษได้รับโทษภายในกล่องเหล็กอย่างเดียว โดยปราศจากน้ำและอาหาร เพื่อให้นักโทษคนนั้นตายไปเอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของประชาชนที่นักโทษเคยทำผิดต่อพวกเขา หากนักโทษฝ่าฝืนหรือพยายามจะหลบหนี พวกเขาก็จะถูกจบชีวิตทันที เนื่องจากการเข้าร่วมโครงการนี้เป็นการตัดสินใจของนักโทษเอง ทันทีที่โครงการริเริ่ม โดรนของทหารก็ได้บินนำกล่องเหล็กไปส่งยังจุดหมายต่างๆ ที่กำหนดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดหรือป่าทึบ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องอยู่ใกล้กับชุมชน ในกล่องเหล็กใบหนึ่ง นักโทษสาวได้บอกกับตัวเองทุกวันว่า เธอเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง และที่เธอถูกกักขังก็เพราะความปรารถนาของเธอเอง เธอมีโทษทางกฎหมายหลายปี และตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 7,135 วัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้อีก และในวันหนึ่ง เมื่อน้ำดื่มหยดสุดท้ายของเธอหมดลง เธอก็ได้ลังเลที่จะจบชีวิตของตัวเองอยู่หลายครั้ง และสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในที่สุด ในขณะเดียวกัน ณ ชายหาดแห่งหนึ่ง ก็มีเด็กชายกับเด็กหญิงคู่หนึ่งมาเล่นบอลที่ชายหาด ทั้งคู่หัวเราะเฮฮาเสียงดัง ก่อนจะเผลอโยนลูกบอลเข้าไปใส่กล่องของนักโทษคนหนึ่ง ทันทีที่ได้ยินเสียงของเด็กทั้งสอง นักโทษสาวที่ถูกขังอยู่ในกล่องก็ลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเองถูกมัดมือมัดเท้าด้วยเชือกสีแดง เธอจึงรีบแก้เชือกให้กับตนเอง ก่อนจะคิดขึ้นได้ว่า เธอนั้นมีโทษจำคุกถึง 7 ปี และเธอก็เพิ่งจะเริ่มต้นเอง เมื่อรู้ว่ามีคนอยู่ไกลๆ นักโทษสาวก็รีบเปิดหน้าต่างออก แล้วเห็นเด็กทั้งสองคน เด็กทั้งสองคนนั้นเดินจากไปโดยไม่ได้สนใจเธออีกเลย นักโทษสาวมองไปยังชายหาดที่ว่างเปล่า เมื่อได้เห็นคลื่นซัดกระแทกโขดหินใต้กล่องของเธอเอง เธอก็เริ่มกรีดร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง แต่ว่าในทันใดนั้น ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พร้อมกับรายงานหมายเลขประจำตัวของนักโทษสาว 3713 ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ นักโทษหมายเลข 3713 ถูกตัดสินว่าเธอมีความผิดโดยคณะลูกขุน และถูกจำคุกเป็นเวลา 7 ปี โดยไม่มีโอกาสขอทัณฑ์บน ส่วนอาหารและน้ำจะถูกมอบให้ตามดุลยพินิจของประชาชน หลังจากการฟื้นฟูสภาพจิตใจ เธอสามารถกลับไปเป็นพลเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายได้อีก นักโทษสาวได้ฟังคำตัดสินด้วยความหวาดกลัว และก็ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินเป็นอย่างมาก เธอก็เลยถูกเตือนความจำว่า เธอเข้ามาอยู่ที่นี่ด้วยความสมัครใจ และพอได้ยินแบบนั้น นักโทษสาวก็กรีดร้องพร้อมกับทุบกำแพง และเธอพยายามอ้างว่าเธอนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ก็ไม่มีใครยอมฟัง แถมยังถูกไฟฟ้าช็อต เป็นการลงโทษที่เธอไม่ให้เกียรติคณะลูกขุนอีกด้วย ในเช้าวันต่อมาเมื่อพบว่าน้ำดื่มของเธอหมดลง เธอจึงพยายามเรียกร้องความสนใจจากใครบางคน โดยการกระแทกชามโลหะกับผนังกล่อง แต่นั่นมันก็ไร้ประโยชน์ นักโทษสาวก็เลยหันมาสำรวจกล่องของตัวเองก่อน จะพบว่าผนังกล่องนั้นเต็มไปด้วยประจุไฟฟ้า เว้นแต่ตรงประตูมันจะไม่มีประจุไฟฟ้า แต่มันก็ไม่สามารถเปิดจากด้านไหนได้ และรอบๆชายหาดที่เธออยู่นั้น ก็มีกล่องแยกเดี่ยวอีกหลายกล่อง แต่เธอไม่สามารถติดต่อกับใครได้เลย เมื่อความหิวกระหายเริ่มทวีคูณรุนแรง นักโทษสาวพยายามข่มตานอนเพื่อที่จะลืมความหิวโหยนี้ ในขณะเดียวกันกล่องข้างๆก็มีนักโทษหญิงคนหนึ่ง เธอนั้นเพิ่งได้สติขึ้นมาเช่นกัน และร่างกายของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยบาดแผลที่สร้างความทรมานอย่างแสนสาหัสให้กับเธอ เธอพยายามตะโกนเรียกนักโทษคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น และพยายามเปิดประตูเพื่อออกไปจากกล่องคุกนี้ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงเตือนภัยก็ทำงาน เนื่องจากนี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของเธอ ถ้าเธอยังพยายามที่จะหนีออกจากคุก เธอก็จะได้รับโทษประหารในทันที เนื่องจากว่าเธอนั้นได้พยายามจะแหกคุกหลายครั้งแล้ว นักโทษสาวได้กรีดร้องอย่างสิ้นหวัง เมื่อเห็นว่าเพดานคุกกล่องของเธอนั้นค่อยๆบีบต่ำลงมา แต่ก่อนที่ร่างกายของเธอจะถูกบีบละเอียด ระบบก็หยุดทำงานอย่างกระทันหัน แต่ว่านักโทษสาวก็โล่งใจได้ไม่นาน เมื่อจู่ๆเพดานก็เลื่อนลงมาอีกครั้ง แล้วบีบร่างของเธอจนแหลกละเอียด และนี่ก็คือบทลงโทษของคนที่ทำผิดกฎ ในเช้าวันต่อมานักโทษสาวหมายเลข 3713 ก็พยายามรวบรวมน้ำฝนที่หยดลงมาตรงรูเพดานเพียงเล็กน้อย แต่ปริมาณน้ำที่ได้ก็ไม่สามารถแก้กระหายให้เธอได้เลย และในทันใดนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถามถึงรหัสประจำตัวของเธอ เมื่อเด็กสาวคนนั้นได้รับคำตอบจากนักโทษสาว เด็กก็เดาว่านักโทษสาวน่าจะมีความผิดทางการเมือง เธอพูดไปพร้อมกับส่งน้ำและอาหารให้กับนักโทษสาว ได้พอประทังชีวิต ก่อนที่เธอจะเตือนว่าชีวิตของนักโทษอยู่ในกำมือของประชาชน เธอไม่ใช่คนแรกที่ต้องพึ่งพาความเมตตาของฉัน และแน่นอนว่าไม่ใช่คนสุดท้ายอย่างแน่นอน นักโทษจึงพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอีกครั้ง แต่เด็กสาวก็จากไปโดยไม่สนใจ อีกหลายวันต่อมากล่องคุกที่อยู่บนชายหาดก็ถูกย้ายเข้าไปอยู่ในกลางป่า เด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาที่กล่องของนักโทษสาว รหัส 3713 และเล่าเรื่องราวของเชคสเปียร์ให้ฟัง ซึ่งมันเป็นหนังสือที่โด่งดังเป็นอย่างมาก แต่ว่านักโทษสาวก็ได้บอกว่า การอ่านนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามระหว่างการฟื้นฟูสภาพจิตใจ และพอได้ยินแบบนั้นเด็กสาวก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เลยเรียกนักโทษสาวมาหาที่หน้าต่าง ก่อนจะบีบมือเธอเบาๆ แล้วท่องบทละครของโรมิโอกับจูเลียตให้ฟัง จากนั้นก็ยื่นหนังสือหนึ่งเล่มให้นักโทษ แต่นักโทษสาวก็ปฏิเสธ เพราะมันผิดกฎ เธอรับได้แค่น้ำและอาหารเท่านั้น เด็กสาวก็เลยสัญญาว่าเธอจะกลับมาอ่านหนังสือให้เธอฟัง เพราะเธอยังเหลือเวลาอีก 2,189 วัน กว่าการฟื้นฟูของเธอจะสิ้นสุดลง เมื่อเด็กสาวเดินจากไปนักโทษสาวก็รีบกินอาหารที่เอามาให้ แต่ในระหว่างนั้น เธอก็ได้เจอกับหนังสือเชคสเปียร์ที่เด็กสาวแอบใส่ไว้ในถุงอาหาร หลายวันต่อมากล่องคุกของนักโทษที่ถูกย้ายกลับไปที่ชายหาดอีกครั้ง ซึ่งก็มีเด็กสาวชาวเมืองเข้ามาพูดคุยกับนักโทษสาว โดยเธอได้บอกว่าฉันเต็มใจที่จะรับฟังเรื่องราวของเธอ เพื่อให้ความเครียดของเธอนั้นลดลง นักโทษสาวจึงเล่าให้เด็กสาวฟังว่า เธอมีน้องสาวอยู่หนึ่งคน อายุน่าจะไล่เลี่ยกับเธอนี่แหละ ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไร พอเด็กสาวจากไปนักโทษสาวก็กลับมาอ่านหนังสือเชคสเปียร์อีกครั้ง จนเธอจำได้แม่น ทุกหน้า ในเช้าวันต่อมาชายคนหนึ่ง ก็มาที่กล่องพร้อมกับแอปเปิลด้วยความหิวโหยของนักโทษสาว เธอก็เลยขอแบ่งแอปเปิล กับเด็กหนุ่มนั้น แต่ว่าเขาก็บอกให้เธอกินฟรีๆไม่ได้ เขานั้นได้ยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง โดยการขอมีเซ็กกับเธอผ่านหน้าต่าง ซึ่งเธอก็ยินยอมแบบไม่เต็มใจ เพราะเธอนั้นไม่อยากอดตาย แต่ในระหว่างการแลกเปลี่ยนของทั้งคู่ โดนสำรวจกับบังเอิญเห็นเข้าพอดี มันเลยยิงใส่กล่องคุกของนักโทษสาว แต่หลังจากทุกอย่างสงบลง เธอก็กัดกินแอปเปิลด้วยความหิวโหย แต่การกระทำของเธอนั้นละเมิดกฎต้องห้าม ดังนั้นเธอจึงถูกทำโทษด้วยการอดนอนเป็นเวลา 7 วัน และถ้าหากเธอทำผิดกฎอีก เธอก็จะได้รับโทษประหารชีวิตทันที หลังจากจบการกล่าวโทษ เสียงไซเรนก็ดังลั่น จนนักโทษสาวนั้นนอนไม่ได้หลายวัน หลายวันผ่านไปเสียงไซเรนยังคงไม่หยุดดัง ส่วนนักโทษสาวที่อดหลับอดนอนมาหลายวัน ก็เห็นว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งมาพบเธอที่หน้าต่าง และทันใดนั้นเองก็มีเสียงประกาศดังขึ้นว่า เธอได้รับการปล่อยตัวแล้ว และเธอเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนโซฟาหรูในกล่องของเธอ พร้อมกับเครื่องดื่มราคาแพง พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะนักโทษที่ตกต่ำอย่างเธอ และในทันใดนั้นเอง นักโทษสาวก็รู้สึกมึนหัว ราวกับว่าเธอกำลังเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกอยู่ มันทั้งปั่นป่วน น่ากลัว และก็สนุกในเวลาเดียวกัน ในระหว่างที่เธอกำลังคิดถึงความจริงของมัน จู่ๆเสียงไซเรนก็เงียบลง พร้อมกับเสียงประกาศว่าการลงโทษได้สิ้นสุดลงแล้ว นักโทษสาวอยู่ในสภาวะสะบักสะบอม หลังจากที่ได้สติขึ้น เธอนั้นก็เพิ่งรู้ตัวว่า สาวสวยที่เธอเห็นก่อนหน้านั้น มันเป็นเพียงภาพหลอนที่เธอสร้างขึ้นมาเอง และในคืนวันนั้น นักโทษทุกคนก็ได้รับข่าวดี เมื่อมีการประกาศเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม แต่การนิรโทษกรรมในครั้งนี้ไม่ได้รวมนักโทษที่มีความผิดทางการเมือง และนั่นก็ถือว่าเป็นข่าวดีของนักโทษหลายๆคน ที่ได้รับการปล่อยตัวออกไป ยกเว้นนักโทษสาวหมายเลข 3713 เพราะว่าเธอนั้นมีความผิดทางการเมือง เธอจึงถูกขังในกล่องต่อไป จนร่างกายของเธอนั้นอ่อนล้า ฟันของเธอก็เริ่มร่วง มันเป็นอาการของคนที่ร่างกายใกล้ตาย วันหนึ่งหญิงชราที่เคยอยู่ในกล่องมา 15 ปี ก็ได้เดินมาหาเธอที่หน้าต่าง พร้อมกับยื่นมีดโกนเก่าๆให้เธอ เพราะมันเกลียดชังสิ่งที่นักโทษสาวกำลังเผชิญอยู่ หลายวันต่อมาสาวน้อยเชคสเปียร์ก็ได้มาเยี่ยมนักโทษสาว พร้อมกับเอาน้ำและอาหารมาให้ ก่อนจะอ่านบทกวีซึ้งๆให้ฟัง พร้อมกับลูบมือของนักโทษสาวไปด้วย และพอเวลาผ่านไป ท้องของนักโทษสาวก็เริ่มใหญ่ขึ้น ปรากฏว่าเธอนั้นได้ตั้งท้องกับชายที่ให้กินแอปเปิลคนนั้น และในกลางดึกคืนนั้น หญิงสาวคนหนึ่งก็เข้ามาเสนอความช่วยเหลือในการหลบหนีให้กับเธอ แต่สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นทันที นักโทษสาวก็เลยให้สาวแปลกหน้าออกไปก่อน เพราะเธอนั้นไม่อยากถูกทำโทษ ในเช้าวันต่อมา ผู้มาเยี่ยมคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าต่าง ชายคนนั้นแปลกใจมากที่เห็นว่าเธอตั้งท้อง เขาจึงเสนอแนวทางยุติความทรมานให้กับเธอ โดยชี้ไปที่กล่องที่กำลังถูกเผา เพื่อบอกเป็นนัยๆว่า การตายคือความเมตตาอันยิ่งใหญ่ต่อมานักโทษสาวที่นอนอ่อนแรงอย่างสิ้นหวัง ก็พบว่ามีสลักเกลียวอยู่กลางเพดานกล่องเธอ เธอจึงรีบลุกขึ้นแล้วคลายเกลียวออก และใช้มันเป็นที่ตะไบเล็บชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้เกลียวนั้นจะช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากตะไบเล็บ แต่มันกลับทำให้เพดานกล่องของเธอมีรู แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถออกจากกล่องนั้นได้ หลายเดือนผ่านไป นักโทษสาวก็ได้คลอดลูกออกมา และนั่นทำให้เธอไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป แต่เมื่อระบบเฝ้าระวังตรวจพบเด็กที่เกิดใหม่ มันก็รีบแก้ไขข้อผิดพลาดโดยเร็ว และเมื่อนักโทษสาวได้สติขึ้นมา เธอนั้นก็พบว่าลูกน้อยของเธอไม่ได้อยู่ข้างกายของเธออีกต่อไป เธอก็เลยร้องไห้อ้อนวอนและขอลูกสาวของเธอ แต่ว่าก็ไร้การตอบรับกลับมา หลังจากนั้นไม่นานเมื่อมีพายุพัดกระหน่ำที่บริเวณชายฝั่ง นักโทษสาวก็พยายามจะเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด แต่เธอก็ช่างโชคร้าย เมื่อจู่ๆเธอนั้นได้ทำถ้วยร่วงหล่นลงไป เธอพยายามเอื้อมมือไปเก็บมันขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆหน้าต่างก็ถูกปิดลงโดยอัตโนมัติ แล้วทับแขนของเธอจนหัก นักโทษสาวทำได้แต่นอนดิ้นทุรนทุรายจากความเจ็บปวดแสนสาหัสที่เธอเพิ่งได้รับมา เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ชีวิตของเธอนั้นจะตกต่ำขนาดนี้ และเธอก็เริ่มไม่แน่ใจเลยว่า โปรเจกต์ฟื้นฟูสภาพจิตใจของรัฐบาลมีไว้เพื่อทำให้นักโทษดีขึ้น หรือว่าแย่ลงกันแน่ พอสภาพของเธอในตอนนี้แทบจะไม่ใช่คนแล้ว ในตอนนี้เธอเหลือเวลาอยู่ในคุกนี้อีก 999 วัน ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเป็นอย่างมาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็ยังมีหวังที่จะรอด และได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาทั่วไป และในช่วงนี้มันก็ไม่มีใครเอาน้ำมาให้เธอเลย เธอก็เลยต้องไล่จับแมลงที่บินเข้ามาในกล่อง กินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ในกลางดึกคืนหนึ่ง เมื่อฝนเริ่มตกลงมา น้ำฝนก็ไหลลงมาตรงรูเพดานของกล่อง นักโทษสาวจึงพยายามอุดรูเหล่านั้นเอาไว้ แต่มันกลับไร้ประโยชน์ และในไม่ช้าระดับน้ำในกล่องก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นักโทษสาวก็เลยได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ เพราะเธอนั้นทำอะไรไม่ได้ หรือนี่มันอาจจะเป็นจุดจบชีวิตของเธอจริงๆ และในช่วงสุดท้ายของชีวิตนักโทษสาวก็ได้สำนึกถึงบทกวีของเชคสเปียร์ ซึ่งนั่นมันเป็นเวลาเดียวกับที่เธอได้รับโทษประหารชีวิต เนื่องจากทำผิดกฎ ทันทีที่การนับถอยหลังเริ่มขึ้น โดรนก็ยกกล่องของเธอมุ่งหน้าสู่กลางทะเล เพื่อที่จะปล่อยให้เธอจมน้ำตายอย่างทรมาน แต่ว่าในทันใดนั้นเอง ฟ้าก็ได้ผ่าใส่กล่องของเธอ จนตกลงมาที่หาดแห่งหนึ่ง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวเมืองที่พาลูกน้อยออกมาเดินเล่นริมหาด พวกเขาก็บังเอิญเหลือบไปเห็นกล่องใบหนึ่งที่ลอยมา เกยตื้นอยู่ริมหาด พร้อมกับร่างของนักโทษสาวที่ได้สติ แล้วเงยหน้ามามองแม่ลูกที่ค่อยๆเดินจากไป และหนังก็ได้ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ครับ รับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางทีมงานได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ